โอ้โหคนแน่นจริงๆทุกคนตรงผาเท้า สบายดีสวัสดีทุกคนสำหรับตอนนี้ศูนย์กะอยู่ที่หน้าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารนะทุกคนหรือว่าวัดโพนั่นเองนะซึ่งสำหรับคลินิกศูนย์จะพาทุกคนมาอัปเดตภาพบรรยากาศนะทุกคนอยู่ที่ วัดโพนะทุกคนนะวันนี้ก็จะเป็นวัน อ่ายี่สิบสาม ตุลาคมนะทุกคนวันปิยมหาราชของประเทศไทยนะ ดูทุกคนภาพบรรยากาศนะตรงนั้นเป็นทัวร์นะท่องเที่ยวนะเป็นรถทัวร์ที่นักท่องเที่ยวนั่งมานะตรงนี้นะทุกคน ภาพบรรยากาศล่าสุดนะเป็นแบบนี้เอง ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันว่า จะเป็นอย่างไรนะทุกคน โอ้โหคนเยอะเลยทุกคนต่างชาติมาเยอะ ต่างชาติมาเยอะมาก ว้าว อ่ะทุกคนสำหรับตอนนี้ศูนย์ก็ เดินมาถึงตรง นักท่องเที่ยวที่เยอะที่สุดนะทุกคนจุดนี้เป็น พระนอนนะเขาจะมาจุดนี้กันเยอะที่สุดศูนย์ก็เลย มาถ่ายจุดนี้เลยเฉพาะเลยทุกคนดูสิ นักท่องเที่ยวบอกเลยว่า เยอะมากทุกคนเยอะมาก ตรงนี้ก็จะมีคลองนะทุกคนคลองใหญ่เลย ต่างชาติเข้ามา คนตีคลอง แบบนี้ เยอะไหมทุกคนนักท่องเที่ยว โอ้โหอะไรกันนี้ทุกคน นักท่องเที่ยวต่างชาติมาเยอะจริงๆทุกคนวัดโพนะ ตรงนี้ทางออกนะฝั่งนี้ทางออก ฝั่งนี้เป็นทางเข้านะทุกคน เขาจะเข้าไป ชมพระนอนกันทุกคน ดูดูทุกคน มีแต่ทัวร์นักท่องเที่ยวกันทั้งนั้นเลย ทุกคนตรงนี้ ไปเดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกันก่อนเดี๋ยวค่อยอ่ามาชมขึ้นไปชมด้านบนนะทุกคน
อ๋อเฮีย
อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นอ่า exit นะเป็นทางออกด้วยทุกคน
มันทางเข้าไหม
ตรงนี้ก็จะอ่าเข้ามากราบไหว้ขอพรกันนะทุกคน โอ้คนเยอะมาก อ๋อเขาเขามาจากท่าเตียนนะเพราะว่าตรงนั้นก็จะเป็นทางเข้าเหมือนกัน ตรงท่าเตียนนะ มากันเป็นทัวร์แบบนี้เลยทุกคน นี่ทุกคนฝรั่งน้อยตีโค้ง คนเยอะอยู่นะทุกคนคนเยอะมากเลยแหละไม่ไม่ใช่เยอะอยู่หรอกเยอะมาก ไปเดี๋ยวเรา ขึ้นไปชมพระนอนพระใหญ่อยู่ ข้างบนกันทุกคนนี่ ถือว่าวันนี้ เยอะนะทุกคนนักท่องเที่ยว คนติดทอง ก็ติดทองหลังพระหน้าพระนะมัน โอ้โหมากันเต็มเลยทุกคนเลย ต่างชาติมากันเต็มเลย มากันแบบนี้เลยนะล่าสุด ไปเอาเป็นว่าศูนย์จะพาทุกคนขึ้นไปชมพระนอนด้านบนนะก่อนก็ต้องก่อนอื่นก็ต้องเอาถุงถุงผ้ามาใส่รองเท้า แล้วก็ ขึ้นไป ทุกคนคนเยอะมากทุกคน คนเยอะมากจริงๆ ส่วนใหญ่ต่างชาติเขาขึ้นชอบขึ้นไปดูกันนะทุกคนถ้าขึ้นมานี่ จะไม่พลาดนะที่จะขึ้นไปแบบชมพระนอนข้างบนนะ โอ้ โอ้โห เต็มคาราเบล โอ้โหเยอะสุดๆทุกคน โอ้โห คนเต็มเลยทุกคนวันนี้ วันนี้คนเต็มเลย ทุกคนต่างชาติก็ มาถ่ายรูปกันเยอะเลย เนี่ยทุกคนตรงนี้สามารถไปถ่ายรูปได้ โอ้โหตั้งสวยงามจริงๆ โอ้โหทุกคนคนเยอะมากจริงๆนะ คนเยอะตลอดกาลจริงๆวัดอ่าวัดโพนะ ทุกคนต่อแถวกันเลยต่อแถวกันเข้าไปเพื่อที่จะไปถ่ายรูป โอ้ตรงนี้มี ไซต์ก่อสร้างอยู่ตรงนี้ทุกคนมีการปรับปรุงอยู่ตรงนี้ปรับปรุงตลอดเลย ในส่วนจะเดินเข้าไปถ่าย ภาพบรรยากาศนะตรงนี้ โอ้ตรงนี้คนเยอะเลย ทุกคน คนเขาก็จะหยุดถ่าย ทุกคนตรงฝ่าเท้าคนเยอะมาก โอ้โหคนแน่นจริงๆทุกคนตรงฝ่าเท้า โอ้โหทุกคน แทบเดินไม่ได้เลยทุกคนตรงนี้คนเยอะมาก โอ้โหทุกคนคนมาถ่ายตรงฝ่าเท้านี่เยอะมากทุกคน แทบเลยไม่ได้ทุกคนตอนนี้เมื่อกี้เนี่ย <laughs> คนเยอะจริงๆทุกคนคนไปหยุดนิ่งถ่ายรูปอยู่ที่ตรงฝ่าเท้าของพระใหญ่นะองค์พระนอนนะ ตรงนี้เป็นที่หยอดเหรียญนะทุกคน ทุกคนออกมาถึงด้านนอกแล้ว คนเยอะมากทุกคนเลย ว้าวทุกคนด้านนอกทุกคนคนเต็มไปหมด
ตลกคาเฟ่ป่ะอะไรอย่างเงี้ย ใต้ถุนโรงแรม
อือหือทุกคนเลยเต็มไปหมดเลยด้านนอก ทุกคนมากันเยอะขนาดนี้เลยนะทุกคนล่าสุดนะ วัดโพคนเยอะมาก ตรงนี้ก็มีผู้คนมาตีฆ้องกัน ตลอดเวลาเลยทุกคนนะ ทุกคนตรงนี้ วันนี้วัดวัดอ่าพระเชตุพนนะ คนเยอะจริงๆ แล้วทุกคนสำหรับคลิปนี้นะศูนย์ก็ได้พาทุกคนมาอัปเดตภาพบรรยากาศอยู่ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารนะทุกคนอยู่ที่ วัดโพนะทุกคนฟุนซันมาลาวัดโพนะ ก็คือคนเยอะมากนะคนวันล่าสุดนะ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ก็สำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีครับ